The most recent data found that the Department of Corrections, 45% of the released inmates returned to their facilities after 3 years. This leads to the idea that the punishment in correctional facilities are not strict enough to deter the repeat offenders. In fact, the main factors that lead the released inmates to become repeat offenders are prejudice and detestation against them in the outside world. Such views are like closed doors that prevent them to lead their lives normally.
คนประสบการณ์ในชีวิตของคนแต่ละคนอาจจะเป็นปมในวัยเด็กหรือปมในวัยผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยในเมื่อเขาบางทีมันเกิดอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ตัวปมเนี่ยมันเป็นตัวที่จะสร้างปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันกับเขา อาจจะพาให้เขาไปกระทำความผิด ครับในเมื่อเขามาอยู่ข้างในเนี่ยความรุนแรงที่เราใช้ในการควบคุมผู้ต้องขังเนี่ยมันก็ถ้าเราไปใช้ความรุนแรงมันก็จะเป็นการสร้างปมขึ้นมาใหม่ ซึ่ง ลำพังปมเดิมที่เขาเข้ามาเรายังไม่ได้รับการแก้ไขแต่ไปสร้างปมใหม่เพิ่มเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราไปเร่งให้การ กระทำผิดซ้ำเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ส่วน วิธีการที่เราจะไปทำยังไงหรือวิธีการที่จะช่วยกันในการแก้ไขไม่ให้กลับมากระทำผิดซ้ำเนี่ย ผมมองว่า เครื่องมือที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือในระหว่างที่ต้องโทษอยู่เรามาช่วยกันให้เขาได้ยอมรับในกฎกติกาในการได้อยู่ให้สงบอยู่ในกฎระเบียบวินัยซึ่งโดยปกติตอนนี้ทางราชทัณฑ์ก็มีเรื่องของการฝึก เรื่องธรรมะเรื่องของการฝึกระเบียบวินัย ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมที่จะมา ทำให้ส่งเสริมให้เขาได้ค้นพบปมในใจตัวเอง แล้วก็กระตุ้นให้เขายอมรับปมนั้นแล้วก็ช่วยกันแก้ เพื่อจะไม่ให้เกิดเป็นปัญหาในการกระทำผิดซ้ำขึ้นมาอีกครับ
ผู้ต้องขังทุกคนมีความพร้อมที่จะเข้ารับการอบรมค่ะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม พัฒนาทักษะความรู้ หรือแม้กระทั่งการสร้างอาชีพนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะพัฒนาไป พร้อมๆกันอยู่กับสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ
The projects for rehabilitation in the correctional facilities via art encourage the inmates to work on their creativities, learn new things, and cooperate with others while working. The projects enable them to forget their sufferings, allowing their imagination to soar out of the confined space.
มันช่วยทำให้เรามีความสุขนะครับ อันดับแรกเลยมีความสุข
วิถีชีวิตของเขาในเรือนจำเนี่ยต่างจากวิถีชีวิตข้างนอกยังไง คือความเป็นอยู่หมายความว่าเขาไม่เคยเห็นสีสันที่เคยเห็นเหมือนสนามหญ้าหรือตอนกลางคืนหรือหมายความว่าสิ่งที่เป็นปกติของชีวิตคนเราในทุกวันเนี่ยเขาจะไม่เห็นสีสันแบบนั้นเลยในการที่เข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมของเรือนจำอาจจะเห็นสีอยู่แค่เสื้อสีฟ้าสีน้ำตาลหรือว่าลูกกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้คิดว่าการสร้างศิลปะในเรือนจำเนี่ยเป็นการเพิ่มสีสันเพิ่มชีวิตชีวาให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำก็เลยได้คิดอยากทำงานศิลปะเพื่อ ผู้ต้องขังขึ้นมาค่ะ
ก็ภูมิใจอะครับว่า เราเพิ่งรู้ว่าเราก็มีดีทางด้านนี้ด้วยเหมือนกัน
ในเรื่องของงานศิลปะเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังเป็นอย่างมากนะครับหนึ่งคือเรื่องศิลปะเนี่ยเป็นการฝึกสมาธินะครับให้กับผู้ต้องขังเขาจะมีความนิ่งขึ้นผู้ต้องขังจำนวนมากเนี่ยเป็นผู้ต้องขังที่เป็นจิตเวชเดิมนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากการใช้ยาเสพติดเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาธิจะไม่นิ่ง นะครับการพูดคุยต่างๆก็จะมีความ หลุกหลิกค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยกล่อมเกลาให้กับเขาเนี่ยมีความนิ่งขึ้นมีสมาธิมากขึ้นก็คืองานศิลปะ
เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนก็คือเอาแนวคิดของแมนดาล่าซึ่งเป็นความเชื่อของ พระทิเบตที่ว่าเริ่มจากจุดวงกลมเล็กๆแล้วก็เป็นจุดๆขยายวงไปรอบหินหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาเกิดสมาธิเกิดความมั่นใจหรือเกิดความ อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ จิตใจก็จะจดจ่ออยู่กับ ภูกันปลายภูกันที่ก็ต้องจุด ให้เสมอกันแล้วก็เป็นวงกลมเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เกิดสมาธิเกิดแรงบันดาลใจให้เขานึกถึงอดีตนึกถึง วันเวลาที่ผ่านมาที่เขาเคยเห็น ภูเขาเห็นทุ่งนาหรือชีวิตในอดีตของเขาก็ทำอะไรมาบ้างเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นในงานศิลปะที่เราถ่ายทอดให้เขาได้สัมผัสณวันนี้ที่อยู่ในเรือนจำซึ่งขาดสีสันในชีวิตนะคะ
สมัยเด็กๆเราก็ชอบเกี่ยวกับ ภาพวาด เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆกับโรงหนังสมัยก่อนนะครับ เราก็ไปดูเขาวาดภาพตั้งแต่เด็ก มันก็ปลูกฝังแต่เราไม่เคยแตะต้องไม่เคยจับ
คนทุกคนมีศิลปะอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าจะหยิบยกหรือจะสื่อสารกับคนภายนอกได้ยังไง เมื่อเรายื่นพู่กันให้เขายื่นสีให้เขาเนี่ยจินตนาการก็จะเกิดขึ้นคือเขาจะมองย้อนไปในอดีตว่าเขาเคยเห็นสีอะไรมากที่สุดหรือเคย สัมผัสอะไรที่เป็นสีสันทำให้เขามาสร้างในงานศิลปะ คือถ้าเขาไม่มีอดีตเขาไม่สามารถสร้างงานศิลปะในทุกวันนี้ได้
มันทำให้เราละเอียดขึ้นเยอะครับเราสามารถมองอะไรเห็นได้เยอะกว่า ปกติ ผมจะยกตัวอย่างเช่นแก้วน้ำ ที่มีน้ำแข็ง ใช่ไหมครับบางคนเห็นแต่แก้วบางคน เห็นแต่น้ำแต่ผม เห็นไอ้น้ำที่เกาะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรามองละเอียดลึกขึ้น
Creating artistic works on which the inmates can enjoy themselves and be proud when their works are completed. They also realize that they are valuable and install hope for their future.
คืองานทุกอย่างไม่สามารถที่ว่าจะไปคนเดียวได้ครับมันต้อง รวมกันหลายๆคนผมถึงว่างานจะออกมาดีแล้วก็หลายๆชิ้นอย่างนี้ก็ทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับ
มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปค่ะเขาเห็นความปรารถนาดีของเจ้าหน้าที่เห็นความปรารถนาดีของกรมราชทัณฑ์ที่จะหารูปแบบของการพัฒนาที่หลากหลายมาให้เขาเพื่อที่จะให้เขา ที่มีความสนใจแล้วก็ถนัดสามารถนำออกไปใช้ประโยชน์อยู่กับสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ
เขาเปลี่ยนแปลงในเรื่อง ความอดทนครับแล้วก็ความพยายามความเพียรครับ แล้วก็อีกอย่างคือความตั้งใจครับในการทำงานพอออกมาชิ้นแรกอาจจะไม่สวยก็ให้กำลังใจเขาบอกว่าสวยแล้ว สวยแล้วแต่ว่ามันยังได้อีกนิดนึงนะครับเขาก็เติมเติมให้เติมให้จนสุดท้ายก็งานออกมาอย่างที่เห็นครับ
อยากให้เขามีการยกระดับในเรื่องของงานศิลปะ สามารถเข้าไปประกวดร่วมกับบุคคลภายนอกได้ เมื่อเขาพ้นโทษแล้ว เขาสามารถที่จะนำความเป็นศิลปินของเขาเนี่ยไปใช้ชีวิตในการหารายได้ให้กับเขาในอนาคตได้ เป็นศิลปินคนหนึ่ง
ถ้าถามว่าเรือนจำมีความพร้อมเนี่ยเรือนจำพร้อมที่จะ support ตรงนี้เต็มที่ค่ะแต่ว่าในชุมชน หรือสังคมหรือหน่วยงานข้างนอกเนี่ยก็จะต้องมีความตั้งใจที่จะพัฒนามีส่วนร่วม ด้วยช่วยกันค่ะในเรื่องที่จะตั้งใจที่จะพัฒนาผู้ต้องขังเหล่านี้ออกไปสู่สังคมได้อย่างแท้จริงค่ะอาจารย์